สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra 23 Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ General Reading นะคะ เป็นพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงนะคะสำหรับลูกดวงเก่าๆที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ nokky474 นะคะ nokky474 ค่ะแม่หมอตอบเองทุกแชทนะคะ มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากไพ่ธาตุแล้วก็ราศีนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ ว่าธาตุและก็ราศีระหว่างคุณและเขาเนี่ยจะมีธาตุใดบ้าง ราศีใดบ้างนะคะ ใบแรกเลยนะคะ เป็นไพ่ The Lover ค่ะ พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ใบที่2ค่ะ เป็นพลังงานของชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ใบที่3นะคะ Justice ค่ะ เป็นพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ใบที่4นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ใบที่5นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ใบที่6นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีกันลัคนากันหรือไพ่ Hermit นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ เป็นพลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไพ่ Strength นะคะ ต่อให้เป็นธาตุหรือราศีที่แม่หมอกล่าวมาหรือไม่สามารถดูได้ทั้งนั้น เพราะว่านี่เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยที่ไพ่ตัวเลขนะคะ ไพ่ตัวเลขระหว่างคุณและเขานะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ วันเดือนปีเกิด วันที่พบกัน วันครบรอบนะคะ หมายเลขทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนบ้าน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีไพ่หมายเลข2ค่ะ มีไพ่หมายเลข8นะคะ มีไพ่หมายเลข9ค่ะ มีไพ่หมายเลข6 มีไพ่หมายเลข1นะคะ มีไพ่หมายเลข0ค่ะ แล้วก็มีไพ่หมายเลข3นะคะ วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันจันทร์นะคะ วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันอังคารนะคะ ปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีฉลู ปีมะแม ปีวอกนะคะ ปีมะเสง ปีชวด ปีระกา แล้วก็ปีขาลนะคะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา เริ่มดูจากนะคะ เรื่องราวในอดีตระหว่างคุณและเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ 5เหรียญ 5เหรียญคือความโดดเดี่ยว ความเศร้า ความเหงา การถูกทอดทิ้ง ความเปล่าเปลี่ยวในหัวใจนะคะ ความทนทุกข์ทรมานเนี่ย เปิดมาใบแรกก็ toxic เลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ 7ไม้เท้านะคะ การต่อสู้นะคะ ความพยายามนะคะ อะไรสักอย่าง The Moon นะคะ ความเศร้า ความเศร้า ความเสียใจ ความคิดถึง ความกังวล ความ รู้สึกเหงา นะคะ อะไรต่างๆนานานะคะ ก็เป็นไพ่ The Moon นี่แหละ แล้วยังสามารถเป็นเหมือนกับเป็นคนที่อาจจะมีภาวะซึมเศร้า ภาวะเครียด ภาวะสับสนในตัวเอง นอนไม่หลับ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ รู้สึกเศร้าตลอดเวลา เหมือนหัวใจร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะ 2ดาบค่ะ ความไม่รู้นะคะ อนาคตจะเป็นยังไง คิดไม่ออก มองไม่ออก ไม่มีไอเดีย ไม่มี สิ่งใดที่มันเหมือนกับทุกอย่างมันถูกปิดไว้นะคะ เหมือนสายตาที่ถูกปิดไว้ เหมือนตาที่ถูกปิดไว้ 10 ดาบ เป็นพลังงานของการถูกหักหลัง เป็นพลังงานของ ความ ถูกแทงข้างหลังนะคะ ความเสียใจ การไปดึงมือที่3เข้ามา การทำร้ายซึ่งกันและกัน ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดแสนสาหัสนะคะ 10 ดาบนะคะ นอนแบบ เหมือนตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่เดท ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ของการร้องขอ ไพ่ของการจบ นะคะ ไพ่ของความเย็นชา ไพ่ของ นะคะ สิ่งที่ เป็นไปไม่ได้ หรือสิ่งที่เป็นสัจธรรมก็ได้ด้วยนะคะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ 8ถ้วยค่ะ การหันหลังจากไปนะ การเดินจากไป นะคะ ทั้งๆที่อาจจะยังรัก ทั้งๆที่ไม่เต็มใจ นะคะ 5ถ้วย การคิดถึงอดีตที่ผ่านมา 3ดาบ ความเจ็บปวดค่ะ ความเจ็บปวดนะ รักสามเศร้าเรา3คน นะคะ 5ดาบ การเขาเรียกว่า ความมีทิฐิก็ได้นะคะ 5ดาบนะคะ หรือในอีกมุมนึงคือการหันหลังเดินจากไป การทิ้งไป การไม่เอาละนะคะนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่า นิทานของเรากันเลยนะคะ เปิดมาใบแรกเนี่ยเป็น5เหรียญก็ toxic เลยสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวคุณเองต้องเหนื่อย เหนื่อยทั้งหัวใจ เหนื่อยทั้งร่างกาย เครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางท่านบางคนโดนหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะมองไม่เห็นอนาคตนะคะในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ยังอยากจะยื้อเขาไว้ ยื้อไว้ทั้งๆที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวของเราเลยก็ตาม สิ่งที่เขาให้มามีแต่ความเย็นชา ความหมางเมิน นะเขาทำตัวเหมือนคนที่ไร้หัวใจอะนะคะเขาห่างเหิน บางท่านบางคนนะเดินอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยยังไม่พูดกันเลยนะคะสำหรับบางคู่เป็นแบบนั้นนะคะเขาเห็นคนอื่นดีกว่าเราเขาเห็นเราเป็นธาตุอากาศ แต่คุณก็ยังจมอยู่กับอดีตอันแสนหวาน อดีตที่คนคนนี้นะคะเคยดีกับคุณ เคยเอาใจใส่ หรือคำสัญญาลมๆแล้งๆที่เขาให้ไว้กับคุณทำให้คุณยังมีความหวังที่จะยังอยู่ต่อ เผื่อวันหนึ่งเขาจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็เปล่าเลย มันทำให้คุณเจ็บปวดมากๆ บางคนนะคะเขามาขอเลิกกับคุณดื้อๆ ขอเลิกซึ่งหน้าเลย หรือแบบอยู่ดีๆก็หายไปจากชีวิตคุณเลย นะคะ คุณเฝ้าอ้อนวอนร้องขอไม่ให้เขาจากไป แต่ว่าเขาก็หาได้ใยดีต่อคำร้องขอของคุณ เขาจากคุณไปแบบคนที่เลือดเย็นที่สุด นะคะ ทิ้งคุณไว้กับอดีตที่หวานชื่น แล้วก็รอยน้ำตา ใจร้ายมากๆ ใจดำมากๆ ใจดำกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้เนาะ นี่คือเรื่องราวในอดีต ของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของคุณในปัจจุบันบ้างว่าเป็นยังไง นะคะ พลังงานของคุณในปัจจุบันว่าเป็นยังไงกันบ้าง Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาที่ผันเปลี่ยนเวียนไป 2 เหรียญ นะคะ ความสมดุล นะคะ หรือจะพูดถึงเวลาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ขยายไพ่ Wheel of Fortune ก็เวลาที่ผันเปลี่ยนเวียนไปนะคะ วันเวลา Hangman ความอดทน 9 ดาบนะคะ9ไม้เท้านะคะ ไพ่ของความ สับสน ความไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิต ความเจ็บปวด นะคะ อุปสรรคที่มันมากมายเหลือเกิน นะคะ เขาเรียกว่า ชีวิตเหมือนมันก้าวมาถึงก้าวไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเหมือนสะบักสะบอมแล้วอะนะคะ 5ไม้เท้าความยุ่งเหยิงวุ่นวาย The Hermit ไพ่ของการอยู่สันโดษ ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ของพระ ไพ่ของศาสนา ไพ่ของการ รู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของจิตวิญญาณก็ได้ นะคะ บวกกับไพ่ไฮโรแฟนต์ เพราะฉะนั้น มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะหันไปหาธรรมะก็ได้ นะคะ Justice ค่ะ ไพ่ของความยุติธรรม Judgment ค่ะ ไพ่ของ กรรม นะคะ หรือโชคชะตา กรรมที่กำหนดมาถูกกำหนดมานะคะ แล้วก็ สิ่งที่ถูกตัดสิน สิ่งที่คุณจะต้องพบเจอนะคะ สิ่งที่เหมือนกับเราทำสิ่งใดมา เราก็ย่อมได้สิ่งนั้นอะไรแบบนี้นะคะ 9 เหรียญค่ะ 9 เหรียญคือความ ความสุข นะคะ การหันมารักตัวเอง นะคะ ความสุขที่มีต่อสิ่งที่อยู่รอบข้างในชีวิตของเรา นะคะ ทีนี้มาดูกันบ้างค่ะว่าพลังงานของคุณในปัจจุบันเป็นยังไง เขาบอกว่าวันเวลาผันเปลี่ยนเวียนไป มันทำให้คุณหันมาชั่งน้ำหนักในเรื่องราวระหว่างคุณและเขา มันทำให้คุณพบว่าสิ่งที่ได้มามันมีแต่ความทุกข์ระทม มันมีแต่ความ มันเหมือนกับมันมีแต่แผลในใจ นะคะ สิ่งที่ได้มามันไม่คุ้มเลย เมื่อเทียบกับความสุขเล็กน้อย หรือว่านิดเดียวหรือเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ ตอนนี้มันเหมือนคุณได้รู้แจ้งเห็นจริง ตอนนี้คุณหันกลับมาฮีลใจตัวเอง หันกลับมาอยู่กับธรรมะ หันกลับมาอยู่กับความเป็นจริงในชีวิต นะคะ คุณปรารถนาหรือคุณปวารณาเอาไว้แล้วว่า ชีวิตนี้อาจจะอุทิศให้กับทางธรรม คุณคิดว่าคุณเองอาจจะไม่เหมาะกับการมีคู่ เพราะมันทำให้คุณมีแต่ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ ตอนนี้คุณหันกลับมารักษาใจของตัวเอง สิ่งที่ผ่านมา ถือว่ามันเป็นกรรม คุณถือว่ามันเป็นกรรม ถือว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะได้เคยทำไว้ สิ่งที่คุณจะต้องชดใช้ให้กับเขา นะคะ คุณคิดแบบนี้ คุณปลงได้ วางเป็นนะคะ คุณคิดว่าจบที่เราเบาที่สุด คุณไม่ไป เขาเรียกว่า ไม่ไป เอาผิดถือโทษ ไม่ไปอาฆาต ไม่ไปแค้นเขา คุณคิดซะว่าสิ่งที่คุณได้เจอมามันเป็นเพราะว่าคุณอาจจะเคยทำไว้กับเขา นะคะ สิ่งที่คุณทำไป สิ่งที่คุณได้เจอมาทั้งหมด ถือว่าเป็นการชดใช้ ก็แล้วกัน นะคะ คุณคิดแบบนี้ในปัจจุบันนี้ คุณก็เลยสามารถมีความสุขได้ ตอนนี้คุณสามารถปล่อยวางได้แล้ว นะคะ ธรรมะเป็นตัวที่เยียวยาความรู้สึก แล้วก็เยียวยาหัวใจของคุณได้ดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะ คุณปวารณาตัวเองละ ฉันจะไม่มีคู่อีกต่อไปนะคะนะ เพราะว่าคู่อาจจะทำให้เราทุกข์นะคะ ใครอยู่ใน part นี้แล้วบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของเขากันนะคะว่า พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะ The Fool ค่ะ อิสระเสรี นะคะ The Star ความสุข นะคะ ความลันลา การเป็นคนที่ อาจจะโดดเด่นในวงสังคมของเขา นะการ สังสรรค์พบปะเพื่อนฝูง นะคะ Devil การหลงติดอยู่กับอบายมุขความสุข ตอนนี้เหมือนชีวิตของเขา นะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แต่ก็โผล่ไพ่3ดาบขึ้นมาให้เห็น แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงกัน มี7ดาบด้วย เขาไปเจออะไรเอ่ย หลังจากที่เขาลันลาอยู่ แต่อยู่ดีๆก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับเขาอยู่กับการกินเที่ยวใช้ชีวิตสนุกสนาน ความลันลา การใช้ชีวิตแบบที่มีอิสระไม่ผูกมัดกับใคร การหลงไหลในอบายมุข การติดอยู่กับความสุขแบบจอมปลอม หลงไปในวังวนของกิเลส นะคะ แต่ว่า ในไพ่ตอนนี้มันปรากฏไพ่3ดาบขึ้นมานะคะ มันปรากฏไพ่7ดาบขึ้นมา ปรากฏไพ่5เหรียญ The Tower Temperance นะคะ มันเหมือนกับตอนนี้เขาไปมีความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งที่จริงจัง แล้วความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะทำให้เขาได้รับความเจ็บปวด เหมือนกับเขาไปเจอรักซ้อนหรือว่าคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เป็นสิ่งที่คนคนนี้เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าเขาจะได้เจอ เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายที่กระทำมาตลอดน่ะ เขาไม่เคยเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำเลย คือ เอาง่ายๆเขาไปไม่เป็นเลยนะคะ คนคนนี้ตอนนี้ เพราะว่า สิ่งที่เขาได้เจอมันเป็นสิ่งที่เขา ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่คาดคิด มันคงเป็นเพราะว่าเวรกรรมหรือสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณไว้ วันนี้เขาอาจจะต้องกลับมาชดใช้กลับมารู้สึกถึงรสชาติที่เคยได้ทำไว้กับคนอื่น นะคะ ตอนนี้มันเล่นเอาเขาเสียหลักไปเลยนะคะ ไพ่ The Tower เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนไพ่ The Tower ตึกพังอะ ระเนระนาดไปคนละทิศละทาง กระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง นะคะ หัวใจความรู้สึกอะไรต่างๆ เหมือนไม่คาดคิดว่าจะได้เจอสิ่งนี้ก็ได้เจอ อะไรแบบนี้นะคะ นะ คนเราวันเวลาเปลี่ยน สิ่งต่างๆก็ผันเปลี่ยนเวียนไป จากที่เคยสนุกสนาน จากที่เคยลั้นลาในชีวิต ก็กลับมาได้บทเรียนนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันถึง ความรู้สึกที่เขามีต่อตัวคุณในปัจจุบันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อตัวคุณนะ Judgment ค่ะ เหมือนว่าเขาจะยอมรับกฎแห่งกรรมนี้หรือเปล่า นะคะ Wheel of Fortune มันเป็นเหมือนเขาได้รู้ซึ้งแล้วก็ได้สำนึกในสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณนะคะนะ เดี๋ยวเรามาดูมาไล่เรียงไปทีละใบนะคะ มาอ่าน เขาบอกว่า ณ ตอนนี้ณ วินาทีนี้นะคะ คนคนนี้เขาได้รับรู้ได้รับทราบเลยว่ากงกรรมกงเกวียนกำลังย้อนกลับมาหาเขา ในวันที่เขาทิ้งคุณไป ในวันที่คุณอ้อนวอนเขา เขาไม่รับฟังแล้วก็ปฏิเสธอย่างไม่ใยดี วันนี้ภาพเหล่านั้นมันหวนกลับมาในมโนสำนึกของเขา ตอนนี้เขาเสียใจมากที่สุด ที่ได้ทำร้ายคุณ เขารับรู้ความเจ็บปวดของคุณ ผ่านความเจ็บปวดของเขา ณ เวลานี้ ณ วินาทีนี้ นะคะ มันเหมือนว่าเขาได้สำนึก นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เขาจะ take action ต่อจากนี้ มาดูกันนะคะว่าเขาจะทำอะไร มาดูกันค่ะว่าเขาจะทำอะไร คนคนนี้ King of Swords ค่ะ เหมือนเขามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง วางแผนนะคะ วางแผน การที่จะทำอะไรสักอย่าง การสื่อสาร นะคะ การติดต่อสื่อสาร การขอโอกาส นะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ หรือพยายามที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสาร หรือพยายามที่จะพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณ เพื่อที่จะให้คุณยกโทษให้นะคะ คนคนนี้เขา รู้สึกผิด นะคะ เขารู้สึกผิดต่อคุณมากๆเลย เขาก็อาจจะไม่ บางท่านบางคนบางพลังงานเนี่ย เขาไม่กล้าคิดถึงขนาดที่ว่าคุณจะยกโทษให้เขาหรอก เพียงแค่ เหมือนกับว่าคุณรับฟังสิ่งที่เขาได้พูด สิ่งที่เขาได้สื่อสารออกไปมันก็เพียงพอแล้ว แต่ในบางพลังงานนะคะ เขาก็ยังต้องการที่จะกลับมาหาคุณ ยังต้องการที่จะมาชดใช้ แล้วก็ยังต้องการที่จะดึงคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ เหมือนกับว่าความรักที่มันเคยจางหายไประหว่างคุณและเขาตอนเนี้ยมันผุดขึ้นมากลางใจเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยความดีของคุณ ด้วยสิ่งที่คุณเคยทำไว้กับเขา มันสามารถซื้อหัวใจของเขาได้ในวันที่เขาได้รับประสบการณ์นี้แล้ว ได้รับสิ่งนี้แล้วนะคะนะ ตอนนี้เขาอยากจะติดต่อหาคุณมากๆเลย เขากำลังวางแผน บางท่านบางคนเนี่ย เขาก็อาจจะติดต่อคุณไปในทางโลกโซเชียล บางท่านบางคนก็อาจจะใช้สื่อกลาง ไปหาเพื่อนคุณ พ่อแม่คุณ พี่น้องคุณ คนไหนที่เขารู้จักอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นการติดต่อหาคุณหรือมาหาคุณที่บ้านเลย บางท่านบางคนถ้าเกิดว่าเขารู้จักบ้านคุณนะคะนะ ในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าเคยไปมาหาสู่กันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขา นะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างในวันนี้นะ ความเจ็บปวดที่คุณได้รับ นะคะ แล้วก็พลังงานที่คุณเป็นอยู่ใน ปัจจุบันตอนที่แม่หมออ่าน แม่หมอมีความรู้สึกว่าก็ไม่แน่เหมือนกันว่าคุณอาจจะ ไม่ได้ต้องการเขาแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนะ ราชินีดาบค่ะ ตอนนี้คุณแข็งแกร่งขึ้นมามากแล้ว Strength เป็นผู้หญิงที่ เขาเรียกว่าแข็งแกร่งทั้งจิตใจ แข็งแกร่งทั้งร่างกาย แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวได้เป็นอย่างดี คุณไม่ใช่คนอ่อนแอ หรือไม่ใช่คนที่อยู่ในอดีตอีกแล้ว นะคะ ปัจจุบันนี้คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเป็น The Empress ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนจิตใจดี จิตใจงดงาม แต่คุณก็มีความแข็งแกร่งซ่อนอยู่ นะคะ นะความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในปัจจุบันแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะให้อภัยเขา ก็ได้นะคะ วันเวลาผ่านไปคุณอาจจะลืมความเจ็บปวด หรือว่าคุณอาจจะไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่อะไรเขาทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณให้เขาได้แค่ไหน สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขา ให้ได้แค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้น นะคะ ให้ได้แค่ความเป็นกัลยาณมิตรเท่านั้น โอ้นี่อาจจะเป็นการดู แรนดอมครั้งแรกเลยที่แม่หมอมีความรู้สึกว่า ในไพ่ในหน้าไพ่ทั้งหมด คุณไม่อยากจะคืนดีกับเขาแล้ว คุณมีหนทางของคุณ คุณมีเส้นทางชีวิตของคุณที่คุณกำหนดไว้แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น การอ้อนวอนการร้องขอของเขา มันไม่ได้เกิดผลอะไรเลย แต่ถ้าถามว่าคุณยกโทษให้เขาไหม ให้อภัยกับเขาไหม คุณยกโทษให้ คุณให้อภัยค่ะ แต่ว่าจะไม่มีการกลับไปคืนดี หรือว่าไม่มีการที่จะย้อนกลับไปในความสัมพันธ์อีกแล้ว ถือว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่หน้าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ นะ คุณอาจจะดีกับเขา คุณอาจจะให้เขาได้ในความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เพราะว่าคุณเองเป็นคนที่จิตใจดี คุณเองเป็นคนที่จิตใจงามมากๆเลย ไม่ถือโทษ ไม่โกรธใคร ไม่พยาบาทใครทั้งสิ้น แต่ถ้าถามว่าเจ็บแล้วจำไหม เจ็บแล้วก็จำ แล้วก็ตอนนี้คุณอาจจะปวารณาตัวอย่างที่แม่หมอบอกนะคะว่าในตอนต้นในพลังงานของคุณ คุณอาจจะอยากจะอยู่คนเดียว ไม่อยากที่จะมีความรักอีกแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าความรักมันไม่เหมาะกับคุณ คุณอยากจะมีความสุขกับสิ่งรอบตัวของคุณมากกว่า คุณอยากจะมีความสุขกับเส้นทางของคุณที่คุณวางไว้มากกว่า นะคะนะ เป็นนานๆครั้งถึงจะเจอไพ่แบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มแล้วก็บทสรุป ยังดูซิว่าเขายังจะมีหวังอยู่ไหมคนคนนี้ในการที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ มาดูซิว่าเขายังมีความหวังอยู่ไหม ยังพอมีอะไรที่จะเป็นหวังให้เขาได้ไหมสามดาบ ความเจ็บปวด The Tower ความเจ็บปวดมันสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้กับตัวคุณ คุณได้เรียนรู้ นะคะ คุณได้ตระหนัก ถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ความทุกข์ ความสุข ความเป็นจริง การเกิดขึ้น การตั้งอยู่ และการดับไป นะคะ คุณ ได้ รู้แจ้งเห็นจริง ในเรื่องของชีวิตแล้วว่ามันไม่มีสิ่งใดแน่นอน โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก วันนี้แม้จะมีใครมาหยิบยื่นถ้วยหรือมาหยิบยื่นความรักให้คุณ คุณก็ไม่เอาแล้ว นะคะ ถามว่าคุณยังจดจำอดีตที่เจ็บปวดได้ไหม มันก็ยังคงจดจำได้ละค่ะนะคะจดจำได้เพราะว่าไม่งั้นคุณจะไม่ปวารณาตัวเองที่จะอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะแต่ถามว่าคุณยังคงเป็นทุกข์กับมันไหมไม่ เพราะว่าคุณเองยังเหลือสองถ้วยที่เหลือในชีวิตนะคะยังเหลือความรักตัวเองยังเหลือความรักแบบกัลยาณมิตรแบบการเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะคุณยังเหลือความรักแบบนั้นไว้ให้กับตัวเองถึงแม้ว่าความรักแบบชายหนุ่มหญิงสาวนะคะหรือความรักแบบคู่ผัวตัวเมียมันจะไม่มีแล้วแต่คุณก็มีความรักให้กับตัวเองแล้วก็ความรักที่จะเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะยังเหลือสิ่งนั้นอยู่คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณแล้วนะคุณได้เลือกเส้นทางชีวิตของคุณแล้วมันไม่ได้มีไพ่ใบไหนเลยที่บ่งบอกถึงการที่คุณและเขาจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นี้คือบางท่านบางคนอาจจะไปบวชเลย นะคะอาจจะไปนับถือเขาเรียกว่าเข้าไปในทางศาสนาเลย นะเพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์หรือบทสรุปในแรนดอมนี้บอกได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาหาคุณคุณคงให้ได้เฉพาะความเป็นกัลยาณมิตรความเป็นเพื่อนร่วมโลกนะคะความเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเท่านั้นเองแต่จะไม่มีการกลับไปหาแต่จะไม่มีการย้อนกลับไปในความสัมพันธ์ไม่มีความรักอะไรใดๆที่เป็นความรักเหมือนหญิงสาวเหมือนสามีภรรยาอีกต่อไปแล้วตอนนี้มีแต่ความรักที่เป็นน้ำใสใจจริงเป็นความรักที่ไม่เจือในความในเรื่องของ รักโลภโกรธหลงหรือว่ากิเลสหรือว่าความต้องการอะไรแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ นานๆสักครั้งหนึ่งที่จะมี แนวโน้มแล้วก็บทสรุปไพ่แบบนี้ออกมานะคะแต่ว่านี่ก็เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ตรวจสอบนะคะอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาที่ ID Line ที่แม่หมอให้ไว้ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle กันว่าไพ่ Oracle จะบอกว่ายังไงบ้างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ ความเจ็บปวดค่ะ Hurt นะคะ หัวใจที่เย็นชา นะคะไพ่อาจจะบอกถึงหัวใจของคุณก็ได้นะคะที่มันอาจจะเคยได้รับความเจ็บปวดมาก่อนความเย็นชาที่เกิดขึ้น นะคะไพ่ของ อำนาจหรือการตัดสินใจมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วคุณจะไม่ให้ใครมาตัดสินคุณได้อย่างเด็ดขาดจะไม่ให้ใครมามีเขาเรียกว่าชักจูงคุณได้อย่างเด็ดขาด ในวันนี้นะคะคุณสมบูรณ์ทั้งนะคะทั้งในเรื่องของจิตใจในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของโซภายในจิตวิญญาณของคุณมีความสมบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะรักตัวเองเป็นรักตัวเองได้ไม่ต้องการที่จะต้องไปยึดถือใครเป็นสรณะไปยึดถือสิ่งใดไปยึดถือบุคคล นะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวอีกต่อไปแล้วคุณจะใช้ธรรมะเท่านั้นเยียวยาหัวใจของคุณและมันหมดเวลาแล้วสำหรับความรักแบบชายหนุ่มหญิงสาวมันหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับคุณต่อไปนี้เวลาของคุณคือรักตัวเองนะคะรักในพุทธศาสนา รักในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานที่คุณเลือกนะคะ หรือไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดคุณก็จะนับถือนะคะ ศาสดาของศาสนาคุณ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์ พุทธ หรือไม่ว่าจะเป็นอิสลาม หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มาดูข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณกันบ้างค่ะ กลับมาได้หรือเปล่า ฉันรู้เธอมีเขาได้โปรดอย่าปิดบัง จริงๆคุณไม่ได้มีใคร คุณภาวนาอยากอยู่คนเดียว ก่อนจะนอนทุกคืนส่งคำพรให้เธอ เธออยู่ไหนยังไม่คืนหวนมา คงไกลสุดเอื้อมไขว่คว้า จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังฉันหวังว่าจะเป็นคุณ ตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึง ฉันเกลียดที่เห็นใครมาวุ่นวายกับเธอ ฉันยังฟังเพลงของเราทุกวัน ฉันคงไม่ดีพอสำหรับเธอ ป่านนี้เธอจะอยู่ไหน ป่านนี้จะเป็นอย่างไร เธอทำให้ฉันกลายเป็นคนคลั่งรัก ขอมองเธออยู่ไกลๆอย่างห่วงใย เธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันได้อ่านทุกๆข้อความที่คุณส่งมา ขอโทษที่ไม่อาจตอบอะไรได้ นี่คือข้อความทั้งหมดที่เขาอยากจะฝากถึงคุณนะคะ และนี่คือพลังงานของคุณที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางใด ขอให้มันเป็นเส้นทางที่คุณมีความสุข ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ